สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ชม พระขุนแผนเคลือบนะครับ ซึ่งใครๆก็อยากได้ ผมมีไว้5องค์นะ5องค์นะประมาณนี้ครับ มีไว้5องค์พระขุนแผนแบบชนิดแบบเคลือบ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เขาบอกอย่างนั้น ทำมาจากเนื้อดินกระเบื้องเนี่ยนะทำแบบเนื้อกระเบื้องทำแบบทรงแบบเนื้อกระเบื้องเครื่องปั้นดินเผาประมาณนี้ครับ นะก็มี พิมพ์อะไรอะฐานสูงฐานอะไรไม่รู้นะ แขนอ่อนอะไรไม่รู้ แขนอ่อนไม่ได้เก็บไว้ครับ นะ เนี่ยพระขุนแผน ผิวเคลือบนะครับพระขุนแผนเคลือบ นะนี่คือหน้าตาลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำเคลือบเนี่ยรู้สึกจะเอามาจากจีนนะ รู้สึกว่าจะเอามาจากประเทศจีนนะ เคลือบลงไปก็เพื่อให้พระเนี่ยมีความคงทนอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นานนี่ก็ อันนี้ก็เป็น ของปู่นเรศวรก็ทำไว้มั้ง นะครับปู่นเรศวรก็ทำไว้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับขุนแผนเคลือบ วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะที่เขาเรียกว่านะเคลือบแบบเนี้ยนะ ถ้าเคลือบไม่ดีของปลอมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไหลมารวมๆกันนะน้ำเคลือบเนี่ยนะสีเหลืองจะไหลมารวมกัน คือฝีมือไม่ถึงอะประมาณเนี้ยนะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้มีรอยนิ้วมือด้วยนะ ลายมือเนี่ยเป็นรอยลายมือเลย เขาก็เคลือบแต่ด้านหน้าอย่างเดียว นะเคลือบแต่ด้านหน้าอย่างเดียวถ้าเคลือบด้านหลังด้วยก็คงจะเปลืองอะนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล นะพุทธคุณก็ คงเหมือนกับ นั่นแหละบ้านกลางนะ แต่แบบนี้ค่อนข้างจะหายากกว่ามั้งนะอยู่ จะหายากกว่านะจะหายากกว่าเนี่ยครับ อาจจะหาได้ยากกว่าน่าจะหาได้ยากกว่ามีราคาแพงกันนะเนี่ย นะครับมีราคาแพงอยู่ นี่เลยนี่เลยนะ สวยๆทุกองค์คัดไว้ ไม่ปัดให้เอี่ยมแล้วไว้อย่างนี้แหละ มันจะแลดูเก่าดี เนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคล แตก แบบลายสังคโลกนะเขาเรียกแบบนี้แตกลายแบบสังคโลก นะ แตกแบบลายสังคโลกคือแตกแบบเท่าๆกันนะ นี่ขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลแบบเคลือบนะครับ ก็เอามาให้ดูได้ชมกันว่าแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มี รู้สึกจะมี5องค์แต่รู้สึกหาไม่เจอสักองค์เนี่ยดูแล้ว รู้สึกจะเก็บไว้5องค์อยู่ เนี่ยนะ รอยขี้โคลนขี้ดินเต็มเลยอ่ะ เนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับขุนแผนเคลือบครับ นะ คงจะหายากเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นมีในท้องตลาดที่เขาวางกันเกลื่อนนะ ไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ยคือวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับขุนแผนเคลือบนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้รู้ให้ชมกันว่าเป็นยังไงนะครับ ใช้ทำแบบกระเบื้องดินเผานะครับแบบกระเบื้องดินเผา นะขุนแผน นี่ก็มีเยอะเลยหมดเลยเนาะ พุทธคุณก็คง อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเนี่ยพระรุ่นโบราณก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอยู่ยงคงกระพันนะคงกระพันชาตรีอะไรพวกเนี้ย นะ นี่คือ สิ่งที่หายากอีกชนิดหนึ่งราคาโอ้ยเห็นอยู่เป็นเซียนเป็นล้านเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย นะราคาเป็นล้านเหมือนกันนะ เห็นแต่อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดาก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับก็แพงอยู่เหมือนกัน เส้นละสายลายเส้นทำได้สวยนะผมว่านะ เลียนแบบมาจากพระพุทธชินราชนะเนี่ย พระพุทธชินราชนั่นแหละพระพุทธชินราชคือพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงอ่ะเนาะมันจะเกจิอาจารย์เนี่ย โอ้โห พระพุทธชินราชเลยนะ โอ้โหก็เป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง นะพิษณุโลกนี่รอไม่ติดรอไม่ได้นะต้อง ร้อนถึงโน่นเลยนะ เบื้องบนเลยอ่ะ ชีพขาวต้องมาหล่อให้มาทำให้อ่ะมาเป็นต้นแบบทำให้ไม่งั้นเทไม่ติดเท ไม่ได้อ่ะ ขนาดรัชกาลที่5หรือไงจะเอามาไว้กรุงเทพอ่ะท่านยังไม่ยอมมาเลยมีเหตุให้เอามาไม่ได้ง่ายๆ นะพระพุทธชินราชไม่ธรรมดานะ ท่านอยากจะอยู่พิษณุโลกกันเนาะก็ดีอย่างพิษณุโลกคนไหนไปมาก็ได้รู้ได้เห็นได้กราบได้ไหว้เนาะถ้าอยู่กรุงเทพก็ถ้าคนไหนไปไม่เป็นแถวกรุงเทพไปไม่ถูกไปไม่เก่งไม่มีเวลาก็ไหว้ไม่ได้หรอก แต่ดีแล้วแหละอยู่บ้านนอกก็ดี ในเมืองก็มีพระหลายองค์แล้วที่เก่งๆที่ดีๆเนาะประจำบ้านเมืองเราเนาะ เอาพระพุทธชินราชไว้บ้านเรามั่งเนาะ ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มากเลยผมเจอมาแล้ว อยากได้เพียงแค่ชมท่านนะโอ้สวยจัง ยังได้เลยอ่ะ ยังไม่ได้บอกว่าอยากได้เลยแค่บอกโอ้ชมแล้วสวยจังเลยหลวงพ่องามจังสวยจังเลยโอ้โหท่านก็มาหาเลย นะท่านก็เลยได้เลย ได้อะไรนางกวักด้านหลัง และด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะเนาะบางคนเขาบอกว่าสงสัยจะสร้างปี2485ไม่รู้จีได้เป็นหลวงพ่อนี่ก็โอเคแล้ว นะ แท้มาหาเองอะนะหลวงพ่อแท้โดยมาหาเองอะไม่ได้ไปหาเช่าซื้อ ท่านรู้ว่าเราโอ้สวยจังชมท่านนะท่านมาหาเลยอะนะท่านบอกว่าอยากได้นะมาเป็นกองด้วยมั้ง นะทีหลังก็อยากได้โอ้โห ทางจังหวัดพิษณุโลกเขาก็ส่งมาให้ตามโรงเรียนเลย <coughs> โอ้ส่งมาสัก ประมาณสัก10 กว่าองค์อะนะคนอื่นเขาไม่รู้จักคนอื่นเขาไม่ค่อยสนใจเขาไม่เอาเลยผมยักเอาหมดเลย พอดีโรงเรียนจ่ายให้ครึ่งหนึ่งองค์ละ200 199อ่ะผมก็ จ่ายไปแค่99 บาทเอง อีก100โรงเรียนออกให้ โอ้เอาดิคนอื่นไม่เอาเพราะเขาไม่ชอบพระเขาบอกพระอยู่ในใจว่างั้นอ่ะโอ้ไม่ได้ใจอ่ะเราพระอยู่ในใจแล้วก็ในสมองด้วยติดตัวด้วยนี่ต้องแบบนี้ครับไปไหนเราก็ตายยาก นะไม่ถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้กินหรอกเนาะเพราะเราอ่ะมีพระดีๆติดตัวเราอ่ะดีแล้ว นะ ประมาณนี้ รักองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับมีปู่ทวดติดไปสักองค์ก็ดีนะครับติดไปสักองค์ก็ดีเป็นพระนิรันตรายแล้วคุณก็จะรอดตาย สบายสบายหนักเป็นเบาเบาเป็นหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะมีความรู้ในด้านพระขุนแผน เคลือบนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ